ลูกค้าไปบ่ไหว นะภาระหนักเกินนะก็เลยเอามาเทิร์นรถเก๋งค่างวดผ่อน3,000ไปขับครับนะเราอยู่สระแก้วบ้านเฮ้านี่เองครับนะแต่ก่อนตะกี้เรามีรายได้หลาย แต่ปัจจุบันรายได้น้อยลง มีภาระที่หลายขึ้น เราก็เลยตัดสินใจ หารถที่ว่าไปเฮ็ดงานได้ หารถที่ไปทำมาหากินได้ แต่ว่าขอที่เฮา ตามกำลังเจ้าของ เพราะตอนนี้เฮาบ่ได้มีรายได้หลายคือซ้ำเก่าแล้วนะก็เลยเอามาเทิร์นครับ ตัวนี้เป็น REVO 4ประตู รถบ้านแท้ๆเจ้าของเก่าอยู่สระแก้วนะกับค่างวดเริ่มต้น 6,000 ครับ เป็นสีน้ำเงิน รถโคตรสวยเลย เราออกไม่ป้ายแดง ตอนนั้นเงินกำลังคล่องเงินกำลังดี นะไปชมครับ ตัวนี้นะกระจังหน้า TRD Sport เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวกันจังน้อยนึงนะสวัสดีครับ พ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งที มันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินครับวันนี้พ่อรถเดิมๆเนี่ยบางคนก็มีรถซิ่งรถเดิมบุญรถซิ่งหลายๆรถเดิมแน่รีวิวค่าๆกันไปเนาะครับพี่น้อง ค่าๆกันไปผสมกันไปเนาะนะเกษมรถซิ่งจะรีวิวแต่รถซิ่งก็ พี่น้องรถอยากได้รถบ้านรถเดิมๆก็มีหลาย เดี๋ยวจะน้อยใจน้อยน้อยเนื้อตั้มใจอีกว่าโทรมาได้เสียไปโอ้ยขายตายแม่งจะรถซิ่งกันบ่นะคือสมเสือแค่บ่รถบ้านมาเนี่ย ให้เบิ่งมารีวิวเนี่ยข่อยก็จะซื้อกันเด้อนี่แต่ข่อยอายุหลายแล้ว บางคน
ย่าน มันสิเปลี่ยนเป็นเกษมรถบ้านแล้ว
ข่อยบางคนแม่ยายบ่ให้ซื้อรถซิ่งแต่ข่อยมักเบิ่งไอ้เสมน่ะเห็นบ่ก็ต้องหารถบ้านมาขายให้พร้อมบ่ได้ขายแต่รถซิ่งอ้ายมีรถทุกรูปแบบครับอ้าว เขาเลี้ยงเจ้าของเก่าครับแล้วไปบ่ไหว เคยมีรายได้ต่อเดือน 40,000 50,000 ถึง100,000ปัจจุบันมีรายได้ 15,000 20,000 หรือ 11,000 12,000นะถามว่าคนเฮามีล้มลุกคลุกคลานกันได้ มีขึ้นก็มีลงนะพอตอนลง เราก็ต้องรู้จากตัวเอง นะเราคิดว่าผิดนะที่เรามาเอามาขายมาเทิร์นเพราะว่าอย่างครับกำลังเขาเริ่มไปไม่ไหวแล้วขันเขาฝืนขันเขายังฝืนตัวของฝืนการเงินของเจ้าของเขาจะเป็นบุคคลล้มละลายหรือเขาจะหมดโตได้ครับ บ่ต้องอยากอายว่าเจ้าของขายรถเปลี่ยนรถน้อยๆบ่ต้องอยากอายดอกว่าเจ้าของเคยขับรถแพงๆแล้วมาขับรถผ่อนเบาๆสู่เขาตัดภาระตั้งแต่มื้อนี้ เพราะว่ามันจะล่ามปั๊มไปหลายครับพี่น้องบางคนยังกัดฟันบางคนยัง บ่ยอมเสียหน้าเสียตายังขับรถโก้รถหรูอยู่รายได้ มากมายหนี้สินก็ หารถผ่อนมาไหวบัตรสุดท้าย ดอกเฮ็ดงานหนี้สินเฮ็ดงานหลายกว่ารายได้บัตรสุดท้ายก็ชีวิตก็ล่มมาลายสู่เขาตัดภาระที่มัน หนักเกินไปออกไปแล้วก็เอาที่เขาไปไหวครับนี่ เราก็เลยเอารถมาให้ครับเป็นข้อคิดอีกอย่างหนึ่งให้สำหรับพ่อแม่พี่น้องเขาผ่อนบ่ไหว เขาไปบ่รอดเบิ่งการเงินรายได้ของเจ้าของบ่ต้องมาเสียดายหรอกครับชีวิตเขายังบ่ตายเขาหาไม่แม่นบ่
แม่นครับอ้าย
แต่ว่าเขาต้องพยุงชีวิตครอบครัวของเขาไปให้รอดครับ อันแล้วก็เอาที่เขาไปไหวพร้อม นะชีวิตเขามีขึ้นมีลงขันเขาไปไหวมือนึงเขาไปบ่ไหวเขาก็เอามาขายเอามาเทิร์นเอาที่เขาไปไหวแม่นบ่อย่าไปฝืนเพราะนะฝืนปุ๊บเขาจะกลายเป็นคนล้มละลาย นะเห็นบ่ นะไอ้เสียมคนหนึ่งบ่ต้องบ่เคยย่านครับทุกมื้อนี้นะเกิดมาด้วยความจนเกิดมาด้วยบ่มีหยัง ทุกมื้อนี่ก็ยังบ่มีหยังอยู่ <laughs> เฮ้ยเขาเลี้ยงอีกแล้ว นะบ่ได้กลัวความจนเลยครับทุกมื้อนี่ ถามว่าหยังครับเพราะว่า
เออจนอยู่แล้ว
อ้ายเคยจนมาอยู่แล้วไม่ได้กลัวความจนเลย
อ๋อ เออ
นะถามว่ามื้อนึงจะกลับไปจนคือเก่าก็บ่ได้ย่านครับ
ครับ
บ่ได้ย่านเลยนะเพราะว่าเขาสู่อยู่ทุกมื้ออยู่แล้วเขาทำมาหากินทุกมื้อ นะโชคชะตาสักวันมันก็ต้องเข้าข้างเรานะอย่าคิดท้ออย่าคิดถอยครับพี่น้องนะเพราะว่าท้อมีไว้ลิงถือเท่านั้น <laughs> เอาดูรถ นะเลขไม้60,000 โลเด้อ60,000 โลเกียร์6 สปีดเป็น REVO ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับแอร์โคตรเย็นเลยสีน้ำเงินซิ่งครับ เอาเบิดของเครื่องมาเลย
นั่นล่ะเปิดแล้ว
เปิดร้านมา นะได้ข้อคิดอีกอย่างหนึ่งครับนะซึ่งไอ้เสมบอกเลยว่า ลูกค้าบ่ต้องอยากอายหรอกครับคันผู้ใดผ่อนรถบ่ไหวโทรมาโลดไอ้เสม นี่ค้างชำระอยู่2 เดือน3 เดือนแล้วไปบ่ไหวแล้วขายได้บ่ปิดได้บ่ยินดีคำปรึกษาครับดีก็ปล่อยไปติดแบ็คลิสต์ปล่อยเขายึดนะปล่อยเขาท่วงถามคันเขาบ่ไปบ่ไหวอีกครับผลักภาระออกไปแล้วก็หาคันที่มันบ่เกินกำลังเจ้าของมันบ่
แม่นครับ
คันมือใดมือนึงการเงินเขาเริ่มดีขึ้นนะเขาเริ่มมีมั่งคั่งขึ้นมาเริ่มการเงินเริ่มเดินสะดวกสบาย ซีซื้อเบนซ์ซื้อเบอร์ BM ซื้อโรลส์รอยซื้อเฟอร์รารี่นะซื้อแลมโบกินี่ซื้อไปรถครับพี่น้องมันบ่ เพราะฉะนั้นประเมินรายได้รายจ่ายของเจ้าของให้เหมาะสมดุลกับปัจจุบันครับนะนี่ เห็นป่ะรถบ้านเดิมๆนะไอ้เสมรับบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรครับเดี๋ยวเบิ้งรถเลยเว้าแต่หนังชีวิตหลาย <laughs> เดี๋ยวพี่น้องแล้วจะฮ้องไห้แล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่น้อง
อย่าว่าแต่พี่น้องเลยอาจารย์มือกล้องก็ให้แล้ว
เดี๋ยวเราจะฮ้องไห้แล้วครับพี่น้อง อายคนนึงเนี่ยบ่อยากอายครับพี่น้อง มือที่เคยล้มมือที่เคยบ่มีขายแมงปัด รถก็ขายปัด
เมีย
ฮะ
เมียล่ะ
<laughs> เมียเวลาเขาจนบางคนก็ถิ่มเขาไปครับบางคนก็ถิ่มเขาไป
อ๋อ
ดูถูกเขาบางคนก็บ่อยู่กับเขาดอกเพราะว่า เขาเบิ่งว่าเฮา เริ่มบ่มีตังค์หรือว่าเริ่มที่แบบว่าช่วยเหลือเขาบ่ได้แล้ว นะแต่เฮาสู้เฮาก็กลับขึ้นมาได้ครับบ่ย่านเพราะเฮาบ่ได้ไปโกงไผเฮาทำมาหากินสุจริตนะ บ่ต้องย่านครับแม่นบ่ บ่ต้องย่านเฮาทำมาหากินสุจริตค้าขายสุจริต นะบ่ได้ไปโกงบ่ชอบโกงผู้ใดแม่นบ่สักมือนะโชคชะตาก็ต้องเข้าข้างเฮาแม่นบ่เฮาสู้ทุกมือเฮาบ่ได้ขี้คร้านเนาะเฮาคนขยันเฮาแล่นหาเงินทุกมือครับพี่น้อง นะแต่ว่าบางทีเฮาก็ไปหลงเสียคนผิดนะก็ถูกเขาแกมโกงไปแล้วก็ว่ากันไปครับพี่น้องนะนี่เขาเลี้ยงรถอีกแล้ว
เอาเรื่องรถได้
เป็นสีน้ำเงินซิ่งครับนะเดิมๆจากศูนย์เลยครับพี่น้อง นะหัวน็อตก็ยังไม่เคยถอดเลยครับนี่งามแห้ง ฝากระปุงฝากระโปรงเดิมเบิดเครื่องนิ่มๆครับ เครื่องนิ่มๆนะเม็ดอูเม็ดอากเห็นไหม ผ่อนบ่ไหว เอามาขายผ่อนบ่ไหวเอามาเทิร์นเอาที่เขาผ่อนไหว นะเพราะว่าขันเฮาพยุงหนี้สินอยู่ขันเฮายังพยุง กับภาระที่มันเกินรายได้ของเฮาสักมือเฮาสิไปบ่ไหวแล้วเฮาสิตั้งหลักบ่ได้แต่ขันเฮาตัดภาระตั้งแต่มือนี้ นะ reset การเงินใหม่เริ่มต้นจากศูนย์ใหม่เอาที่เฮาผ่อนไหวปุ๊บเฮาสามารถกลับมาได้เร็วแต่ขันเจ้ายังอยากอายอยู่ ยังหนาใหญ่อยู่อยากอายคนข้างบ้านว่าขายรถกินขายรถแดกผ่อนบ่ไหวข้าแต่อยากอายอยู่นั่นครับพี่น้องบัตรสุดท้ายเจ้าสิบ่เหลืออีหยังครับ อันนี้เสียงฝากไว้ให้คิดนะอ้าวตัวนี้ปีแรกผ่อน 6,000 ปีที่2ผ่อน 10,000 ครับไม่ 60,000 โลรถบ้านมือเดียวครับวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งเพียงแค่บัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงอ้ายครับเดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง ว่าไงวัยรุ่นอย่าให้เกินกำลัง